พี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะไปป่าหาเห็ดเบิ่งแหน่ม่วนแต่แท้พี่น้องอะน่ะอุ้ยมีแต่เห็ดละโงกดอกงามๆพี่น้องเอ้ยไปหาเห็ดเด้อมื้อนี้น่ะบ่ได้ไปโรงเรียนอะน่ะเข้าป่าหาเห็ด อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงสิแกงซดน้ำฮ้อนๆเบิ่งก่อนนะมันเป็นแนวใดแท้เห็ดละโงกบ่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมื้อแลงเด้ออาหารเย็นได้อค่ะแน่นี่นั่นน่ะค่ะ ไปหาม่วนกับม่วนแต่แท้พี่น้องเอ้ยเสร็จแล้วมื้อแลงนี้ยังจัดการเบิ่ง
กินไปค่ะ
อุ้ยทั้งเหลืองทั้งขาวของแท้แน่นอนไม่เป็นตีนโปนะคะ ไม่เบื่อนะคะคักกระแท้พี่น้องเอ้ยอยู่ในป่าเพกปลุกปลูอยู่ค่ะ บานจนบดนั่นน่ะคอมเมนต์ไปเร็วกว่านี้นะแห้งจิตได้หลายกว่านี้พี่น้องเอ้ย
เอาไปก้านเอาบ่
คอมเมนต์ไปเร็วกว่านี้สิได้หลายกว่านี้พี่น้องเบิ่งแน่ผลงานวันนี้ค่ะ อาหารเย็น จะซดน้ำโกโก้ฮ้อนๆแบบไม่ต้องเป่าให้เบิ่งนะคะ ตอนเย็นก็เด้อและสิรีวิวอีกเด้อบัดแกงซุปเด้อพี่น้องเด้อ